วิธีปิดการแจ้งเตือน Google chrome บล็อกโฆษณาที่อาจเป็นไวรัสในสมาร์ทโฟน ขั้นตอนแรกให้เปิดแอป Google chrome ขึ้นมาครับ แล้วกดเลือกที่จุดไข่ปลา 3 จุดด้านบนขวามือ กดเลือกที่การตั้งค่าครับ กดเลือกที่ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยครับ กดเลือกที่หัวข้อล้างข้อมูลการท่องเว็บ กดเลือกที่หัวข้อขั้นสูง แล้วกดเลือกช่วงเวลาให้เป็นตั้งแต่ต้น ในหน้านี้ระบบจะติ๊กเลือกหัวข้อข้อมูลการท่องเว็บที่จะล้างให้โดยอัตโนมัติ และระบบได้ยกเว้นรหัสผ่านเอาไว้ ถ้าหากระบบไม่ได้ติ๊กไว้ให้ ก็ให้เพื่อนๆติ๊กเลือกตามตัวอย่างในคลิปได้เลยครับ ส่วนหัวข้อรหัสผ่านควรยกเว้นเอาไว้ เวลาลืมรหัสผ่านจะได้เข้ามาเปิดดูได้ครับ เสร็จแล้วกดล้างข้อมูล และกดยืนยันที่คำว่าล้างอีกครั้งครับ เมื่อล้างข้อมูลเสร็จระบบจะตัดมาที่หน้าความเป็นส่วนตัวโดยอัตโนมัติ ให้เพื่อนๆกดปุ่มย้อนศรกลับออกมา แล้วกดเลือกที่การแจ้งเตือน แล้วกดปิดใช้งานอนุญาตการแจ้งเตือน เสร็จแล้วกดปุ่มย้อนกลับออกมาครับ แล้วกดเลือกที่การตั้งค่าเว็บไซต์ กดเลือกที่หัวข้อคุกกี้ของบุคคลที่ 3 แล้วติ๊กเลือกบล็อกคุกกี้ของบุคคลที่ 3 เสร็จแล้วกดย้อนกลับออกมา แล้วกดเลือกที่ป๊อปอัพและการเปลี่ยนเส้นทาง กดโยกปิดสวิตช์เพื่อบล็อกเว็บไซต์ไม่ให้แสดงป๊อปอัพและการเปลี่ยนเส้นทางครับ แล้วกดย้อนกลับออกมาครับ แล้วกดเลือกที่หัวข้อโฆษณาที่รบกวน กดโยกสวิตช์ปิดเพื่อบล็อกเว็บไซต์ที่ทราบว่าแสดงโฆษณาที่รบกวนหรือทำให้เข้าใจผิดครับ เสร็จแล้วกดย้อนกลับออกมา กดที่ขีด3ขีดด้านล่างซ้ายมือ แล้วกดปัดแอปต่างๆที่เปิดใช้งานทิ้งไว้ให้หมด เพื่อเคลียร์พื้นที่หน่วยความจำของมือถือครับ เสร็จแล้วเปิดแอป Play Store ขึ้นมา แล้วกดที่รูปโปรไฟล์ด้านบนขวามือ กดเลือกที่ Play Protect เพื่อเข้ามาเปิดการตั้งค่าป้องกันและกำจัดไวรัสโฆษณาที่แฝงมากับแอปที่เราโหลดมาติดตั้งทั้งในและนอก Play Store ครับ โดยปกติระบบจะเปิดการใช้งานไว้ให้โดยอัตโนมัติ เมื่อเปิดเข้าไปในการตั้งค่าด้านบนขวาจะเจอสวิตช์ทั้ง2สวิตช์ได้เปิดใช้งานเอาไว้ครับ แต่ถ้ากดเลือก Play Protect เข้ามาเจอหน้าตาแบบนี้ แสดงว่าไม่ได้เปิดใช้งาน Play Protect เอาไว้ ให้เพื่อนๆกดเปิดใช้งาน แล้วระบบจะสแกนค้นหาไวรัสที่ติดมากับแอปเองโดยอัตโนมัติ เสร็จแล้วกดที่ปุ่มการตั้งค่าเข้ามาจะเห็นว่าหัวข้อสแกนแอปด้วย Play Protect และหัวข้อปรับปรุงการตรวจหาแอปอันตรายได้เปิดใช้งานอยู่ เมื่อได้ตามนี้แล้วครับให้เพื่อนๆกดปุ่มโฮมออกมา แล้วเข้าไปที่การตั้งค่า ปัดสไลด์หน้าจอขึ้นไปแล้วกดเลือกที่หัวข้อการดูแลแบตเตอรี่และอุปกรณ์ ให้เพื่อนๆดูที่หัวข้อการป้องกันอุปกรณ์ ถ้ามีคำว่าปิดอยู่ใต้หัวข้อการป้องกันอุปกรณ์ แสดงว่าอุปกรณ์ของเพื่อนๆไม่ได้เปิดใช้งานการป้องกันอุปกรณ์เอาไว้ ให้กดเข้าไปในหัวข้อการป้องกันอุปกรณ์ แล้วกดเปิดใช้งานการป้องกันอุปกรณ์ แล้วกดที่จุดไข่ปลา 3 จุดด้านบนขวามือจะมีหัวข้อการตั้งค่าการปกป้องอุปกรณ์เด้งขึ้นมา ให้เพื่อนๆกดเข้าไปในหัวข้อการตั้งค่าการปกป้องอุปกรณ์ แล้วกดเปิดการใช้งานการสแกนแอปอัตโนมัติรายวัน และกดเปิดการใช้งานการสแกนอัตโนมัติเมื่อติดตั้งแอป จะมีป๊อปอัพเด้งขึ้นมาให้เพื่อนๆกดเปิดอีกครั้งเพื่อยืนยันการเปิดการใช้งาน เสร็จแล้วกดที่ขีด 3 ขีดด้านล่างซ้าย กดปัดเคลียร์หน้าจอ แล้วกดรีสตาร์ทเครื่องปิดแล้วเปิดเครื่องใหม่ครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการปิดการแจ้งเตือน Google Chrome บล็อกโฆษณาที่อาจเป็นไวรัสในมือถือสมาร์ทโฟน รับชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับช่อง ไอที ฟรีสไตล์ ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ